ไปครับผม <laughs> บักนี่ กินนี่ลีน่ะ แม่นว่าเนาะมันเบิดแล้วบักไข่ปลากู
บ่ได้กิน
ฮึบ
อู้ได้ตัวนึง
โอ้ อีหลีบ่
เยี่ยมน้อย
โอ้ยเดือกใจ เอ้ยได้กันเอามาเบิ่ง รุ่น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 นี่สันสันจวกเอ้ยยังวะ
เดี๋ยวมาดู
ปลาดุก
เออ
ปลาดุก
อุ้ย เดี๋ยวมาดู
ครับพี่น้องผมถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากิน อีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผม มาเมื่อนี้ครับพี่น้องผมคิดอยากไหลแล้วไหลแล้ว ว่าสิมาห่าง ปลาไหลนะครับพี่น้องเมื่อนี้ ว่าสิมาห่างปลาไหลกับพันเก่านะครับพี่น้องผม สำหรับเหยื่อ เหยื่อพี่น้องเหยื่อที่เฮาใส่มือนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเทออกก่อน เด้อ อันปลา ปลาได้ปลานี่มาตัวหนึ่งครับผม ผมได้ปลา ปลาอย่างก็เฮ้อ ปลากระสงปลาจนบ้านจันทร์ผู้เอิ้นนะครับพี่น้องโอ้โตเกือบแบบบักซ้ำเขียน นะครับพี่น้อง โตเกือบบักซ้ำเขียนเลยนะครับกับไข่นะครับพี่น้องผมไข่นี่ผมก็ติดตอกส่งใส่กัน กับตุ่มตุ่มหกหลังนะครับ ตุ่มหกหลังเป็นตุ่ม ปลาไหลตุ่มพลาสติกนะครับพี่น้องผมของไอ้ใหญ่ทางเมืองการช่องอีสานบ้านพรเพิ่นฝากไม้ใส่นะครับพี่น้องเมื่อนี่ สำหรับสภาพไม้นะครับพี่น้องผมนี่ โอ้ลืมแนะนำพี่น้องผม สำหรับแนวใส่ <laughs> ใส่บักพริกนะครับพี่น้องผมใส่บักพริกแล้วก็สูตรสูตรใส่บักพริกใส่ผงนัวใส่หัวจิงไข่แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับพี่น้องผมมือนี่โอ้ครบสูตรหอมกรุบมานะครับพี่น้องผมเอาไปเบิ่งสภาพไม้นะครับพี่น้องผม สภาพไม้เฮ้ามือนี่นะครับพี่น้องเป็นห้วยนะครับ เป็นลำห้วยที่ ผมหากินอยู่ประจำนะครับแต่ว่ามันหูบักย่างหกนะครับพี่น้องผม พี่น้องเว่าเราก็ไปรุ่นไปลุยไปเบิ่งกันเลยนะครับว่ามันสิ มีตัวบ่นะครับแต่ว่ามือนี้สีมาใส่กันอื่นเสาเองสีมายำสีล่องใส่พี่น้องเบิ่งจักตัวหนึ่งจักหลังหนึ่งอยู่ดอกเอาไปครับผม <laughs> บักนี่ กินนี่ลีน่ะ แม่นว่าเนาะมันเบิดแล้วบักไข่ปลากู
บ่ได้กิน
แม่นว่า อุ้ยเอา เคาะไข่เคาะไข่ เคาะใส่เลย โอ้เออเอาลงส่ง นี่คือการผสมเหยื่อนะครับอุ้ย เอา เดี๋ยวหาแนวส่งให้ นี่ เอาส่ง ส่งให้เข้ากัน นี่ครับผม เปลือกทิมแล้วว่าเปลือกไข่
บัว
เปลือกไข่บ่ทิม
บ่เหลือ ทิมแล้ว
บ่เอาทิมกับทิมปะ เอาได้การครับผมสิไปล่องใส่เบิงไป ไปครับผมนี่ สำหรับสภาพไม้สภาพเหยื่อ สภาพคนใส่เฮา นะครับนี่ ลงนี่ละ นะครับมองมัน มอมอเฮานี่ละ ระวังน้ำเด้อเสียเก่าเอ้ยคอยลงไป เอาพี่น้องผมไปขออนุญาตใส่ เอา หยิบหัวมันลงในกระบอกนี่เลย อึ๊บนี่เอาอันเดียวพอ นี่ครับผมใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮาสิหาหม่องใส่บัน เดี๋ยวไว้ถ้าถ้าท่าปากโอ้ ตัวนี้ เป็นไข่นะครับพี่น้องผม ต่วยไว้น้ำปากเหมือนกัน น้ำ น้ำง่า นี่ อยู่ไว้เลย
เปิดนะ
อุ้ยหอมหวน เพิ่นว่าบ่ให้ว่าหอม <laughs> เพิ่นว่าบ่ให้ว่าหอมว่าแต่มันจังมันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอ้ ยคือเลิกแต่ว่า อันนี้ใส่ได้ติเก่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย น้ำมันย่างเลิกเลยพี่น้องเลยเข้าไหม ไปยับไปพุ่นเฮา เอามาเลยเฮา เอาใส่แบบง่ายๆนี่ละโอ้ย มันคมแห้งว่าได้ เดี๋ยว ติดไหม เอา เอาละเฮา ใส่แบบง่ายๆไปนี่แหละ เอาจังมาลุ้นกันพี่น้องผมมื้ออื่นเช้าว่ามันสิมันหรือบ่มันนะครับ ผมจะใส่ไว้แบบง่ายๆเลยแหละ หลังรีวิวครับผมต้องลุ้น
ไปแล้วบ่
มัน มันบ่มีไปงาน มันว่าเป็นตมไหมพี่น้อง ทั้งใต้มันเป็นอันดินแบบมึนๆเลย แต่ว่าทั้งเทิงมันปู หญ้าดีดี ไปครับผมจังลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง ขออนุญาตไปใส่ครับเอามาหกหลังเงิน เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องผม ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากมื้อวานนี้เฮามาใส่ ใส่ตุ่มปลาไหลไว้นะครับพี่น้องผม ไปพาพี่พาน้องมาลุ้นมาลุยมาเบิ่ง มาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่ามันสิได้หรือบ่ได้ หลังแรกอุ้ยอิหยังเตียนไปหันบ่ ครับให้พานเก่าเป็นผู้ยามครับมื้อนี้ผม เอาลุ้นกัน พี่น้องผม ยายฟานเปิดเด้อ เอาลุ้นลุ้นลุ้นดึงมา จวก เฮ้ยวัดเถือกอีกคือเก่าเอาเด้อ มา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 
ให้พูดถอดอายุเขาออกให้มันเนี่ยมันคนหัว
อีกหลังที่สองครับผม ไป มา เออน่ะ ระวังค่อยๆลง ฝึกฝึกผ่านเก่าครับให้หาอยู่หากินพี่น้อง ไป น้ำบ่เพียงเข้าดอก เอายกขึ้นมา ลุ่นเลย จวก โอ้ย อะ มันเป็นน้ำข้นยามมือเป็นน้ำบ่มีเอียนวะ
มันเป็นน้ำมันไม่เอียน
แม่นบ่เอาบ่มีก็บ่มีไป ไป ไปแม่ย่างทำไมเอิ้นเนาะแม่เก้า <laughs> มันหลงแล้ว ไอ้
สบายสบายสบาย
เอามันซื้อได้กันเนี่ยวะ
มันคือสบาย
บ่ ไปสั่น บักสับไปหรือบักแป๊บซี่วะว่าท่านได้ซื้ออยู่
ไป
หลังที่สามแล้วนะครับ หลังที่สามแล้วไปรุ่นมันสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นมา อึบอึบ อึบ
อุ้ยได้ตัวนึง
โอ้ อีหลีบ่
เยี่ยมเลย
โอ้ยเดือกใจ
ตัวนึง
เอ้ยได้กันเอามาเบิ่ง มามามาขึ้นมาลูกน้องก็ขึ้นมา อ่านขึ้นได้วะล่ะเอามามือมา อืดนี่ ได้เสยว่ะ เอ
นี่นี่นี่
อ ใส่ อด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วเอาเท่นั่นออก ได้การเดี๋ยวจัดเมนูให้ไปบ่ออกดอกซุปไปไปเฮา
วางอยู่
โอ้ได้การเดี๋ยวว่ะไอ้พันเก่ายามมื้อนี้มันเสย ไอ้พี่น้องผม ไปลุ้นหลังต่อไป
โอ้โห
ตัวเทียนนกเป่าครับผมมึนคือกันเลย สุดยอดสุดยอด ไปได้มาแต้มหนึ่งแล้วสามหลังเฮามีตั้งหกหลังพุ่น บ่ได้อีกว่าวะ จัดเมนูเด็ดๆเนาะไป ไปลุ้นกันอีกครับผม เหลืออยู่อีกสามหลัง วะ อันนี้สะพานไม่ต้องต้องอุ้มลูกน้องผ่าน ลูกน้องอุ้มลูกน้องผ่าน ไอ้วางมันลงเลย นี่ ไอ้ยัง ไอ้ไอ้ไอ้ รุ่นอีกหลังหนึ่งครับผม นี่หิวตื่นตื่นนี่ อึบอึบอึบ มันมาล่มดอก เออเฮ้ย <laughs> บ่มีคือเขาเอาเทเยื่อออก เอาอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ไป
ถอดเสื้อดีกว่า
มึงดูผ่านเขา มันบ่เลิกดิน้ำเพียงหัวหลังตีนนี่ โคตรโคตรมา
มดกัดเรือ
หมดกัด
ลูกเขาอง
หมดกัดลูกน้องครับผม
โอ้โห
อีหยังล่ะ
มาเล่นนี่มึงละ
บ่เอาเอาอันนั้นเฮาก่อน ลองมึงดู รุ่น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 นี่สันสันจวกเอ้ยอีหยังวะ
เดี๋ยวมาดู
ปลาดุก
เออ
ปลาดุก
อุ้ย เดี๋ยวมาดู
อีหยังวะ เขาดังว่าไหลยังจังได้ปลาดุกวะผู้แนวมายัดแซงเขาอยู่วะดิ เอ้ยปะหมันแล้วเอ้ยได้ปลาดุก มาขึ้นมา
เสียวเยี่ยมด้วยปลา
ไอ้ ได้การครับผม ใส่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 เก่า ยังวะ จัดเมนูให้มึงหมดนี่ปลาดุกกับเอียนใส่กันไปเลย เอ้ยถือปลาดุกครับผม สูตรได้วะ สูตรได้วะเทออกหลังหนึ่งครับผม หมนไปเลย อึบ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 
กูเอาหมาทำเรื่องเลย
อึบ
มันโตมาไป
อ๋อว้ายโอ้ยลงได้ แบบเร็วเลยวะ โอ้ยขวางเขี้ยไม่เดี๋ยว คนขวาง เอานี่ครับผม หลังสุดท้ายใส่เองกับมือแฟนเก่า ไปรุ่นเบิ้งพี่น้องผมมันสิมันหรือประมาณ ก็สิได้รุ่น เอา เบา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  จวกจวกจุกจุกจุกเฮ้ย
ดูเยี่ยมน้อย
อีนี่บ่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยได้การนี่ยันต้น น้อยตัวหนึ่ง ยันนั่นขี้กระเดียนวะ
ยันนะ กูหลาย
เออ
เยอะอันนี้มันมันมี
เฮ้ย ได้การพี่น้องผมเอาเอาเอา นี่แหละเดี๋ยวจะไปจัดเมนูให้พานเก้าสุดยอดเลยมื้อนี้ เอาได้ยันสองตัวปลาดุกตัวหนึ่ง นี่นักยำปลาไหลครับผม สุดยอดไป เฮ้ย
มาพี่
เฮ้ย ไปไปไป ไป เอ้ยก็ใต้สะพานของแดง หัวซักหัวขวมไป ว่าหันได้อุ้มเอานะครับพี่น้องผมรอบขามา รอบนี้ให้ย่างกลับเอง
ว่างเถอะมึง
เฮ้ยก่อนที่เป็นนายพรานมันต้อง มันต้องได้ทุกรูปแบบไปข้ามไป นี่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 เรียบร้อยครับผม โอเคเอา
ร้อยครับพันมึง เก็บมากเอา
เรียบร้อย สุดยอดครับผม ได้มาสามแต้มเมื่อนี้สิผ้าพันเก่าไว้จัดเมนูกินเมนูยังเฮา ขึ้นบ่ออก บ้านเก่ายังขึ้นเมนูนั่นออกครับผมไปกลับบ้านกลับซองครับผม ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่ละจังไปติดต่อคลิปอันต่อไปนะครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่ก่อน เอาไว้โอกาสหน้าจังพบกันไหมครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผมเอา
ครับ
แจ๋ว